เพจที่เจ๊กำลังไลฟ์สดนะตอนนี้มีชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์888นะคะเจ๊ฟองเบียร์888ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยเดี๋ยวไปที่ตัวเจาะนะคะงวดนี้ฟัน4ย้อนนะคะงวดที่แล้วเจ๊ให้4 4ไม่มาขอฟันที่4ย้อนนะคะ4กับ5ฟันที่4ค่ะเพจที่กำลังไลฟ์สดนะตอนนี้มีชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์888นะคะ ใช่ลิงก์ที่ปักหมุดให้มันไม่ใช่เว็บนะคะมันเป็นร้านซื้อหลังบ้านคือเรา add ไลน์ไปแล้วส่งเลขส่งโพยเราโอนเงินได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณจริงๆเลย ขอนะขอแตะ10,000หน้าจอให้ดูหน่อยเป็นบุญตาเป็นวาสนาหน่อยนะ เข้ามาแล้วก็อย่าออกเลยไหว้แหละ ขอทำแบบ ทำผลงานในเดือนนี้หน่อยนะแม่นะ มันจะได้นอนตาหลับสักทีวันนี้แต่ไม่ได้ตายนะอ้าย10,000สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้ว โอ้โหตายแล้วปึ้งติ่งมากเลยอ่ะอุ้ยขนลุกขนพองไปหมด ตายแล้ว10,000แล้วว่าอุ้ยตายแล้วว่า10,000กูจะบ้าตายอ่ะต่อ4ค่ะวันนี้ให้4 4กับ5ฟันที่4จริงๆอ่ะใจเราชอบนะ5ก็ชอบแต่ไม่เอาเราให้4ไม่ดังหรอกเลขอะไม่อยากให้เลขดังๆไม่อยากถ้ามันดังมันดีวะ4อะไรดีวะ4อะไรดีวะ4อะไรดีวะ รวยๆค่ะเจ๊ขอบพระคุณค่ะเจ๊ว่าให้แล้วนะกดแชร์ให้ด้วยแค่แชร์เดียวพอ นะคะ เอาแชร์เดียวพอนะอย่าแชร์เยอะนะคะ แชร์เยอะไม่เดี๋ยวไปอีกนะคะขอแค่แชร์เดียวนะหนูไหว้แล้วนะคะแม่ ช่วงนี้ต้องนอบน้อมสุดฤทธิ์นะคะเพราะว่าคนดูก็มันก็จะมีกันอยู่ ช่วงนี้นอบน้อมไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นอบน้อมไปก่อนเนาะ ช่วงนี้นอบน้อมไปก่อน อะไรได้เอาก็เอาไปก่อนนะช่วงนี้ ต้องประหลอกคนดูหน่อย ช่วงนี้ต้องเอาใจคนดูหน่อยเนาะโอ้ยต้องแชร์นะแต่น้องไม่เอาหรอกเดี๋ยวทำไปทำมาเดี๋ยวกูฟักเงินแจกอีกพอแล้วอะ ฟัน4ค่ะ4ค่ะ4นะ ส่วน เดี๋ยววันนี้มีเลขดับนะคะ ผมก็บอกว่าเจ๊มึงบอกดับทีไรกูเห็นโผล่24เลยมึงอะ ดับนะงวดนี้ดับจริงขอให้ดับจริงไรจริงเด้อ อ่ะแคปนะคะ กี่นาทีแล้วเราไลฟ์มานานยังเอ่ย36 นาทีเองไม่ต้องรีบเนาะคุณแม่เนาะอย่างน้อยๆ1 ชั่วโมงเต็มๆก็ยังดี โอเคเดี๋ยวขอพูดสัก10,000 คนเลยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้เนาะเจ๊จะมีวัตถุมงคลมาให้ทุกคนเช่าบูชากันนะคะก็ฝากไว้ด้วยตอนนี้สินค้าเรามีแล้ววัตถุมงคลเรามีแล้ว1เป็นเหรียญพ่อแก่นะคะเหรียญพ่อแก่ นะคะ